นกกรงหัวจุกที่เข้าตำรา ความเชื่อของคนแข่งนกสมัยก่อนมักมีตำราการหานกที่เข้าตำราเป็นความลับและเป็นการเลือกนกเข้าบ้านนั้น เองลักษณะนกกรงหัวจุก นกปลอดหัวโขน ที่เข้าตำราตามความเชื่อโบราณมักเน้นลักษณะที่ส่งเสริมให้เสียงร้องดีและเป็นมงคลต่อผู้เลี้ยงอย่างเช่น ริกหางบานยืนคอม้าเชื่อกับว่าจะเป็นยอดนกโดยมีจุดสังเกตหลักดังนี้ครับ หัวและจุกหงอนเส้าต้องมีโคนจุกที่ใหญ่ขนดกนาและยาว หากเป็นหัวอินทรีตามตำราโบราณจุกต้องขาวสะอาดตั้งแต่โคนจนถึงปลายทรงจุกโค้งมีสัน ตั้งและไม่เอ็นไปข้างใดข้างหนึ่ง ใบหน้าและดวงตา ใบหน้าควรมีลักษณะใหญ่คล้าย หน้าสิงโตดวงตาที่เก่งมักมีลักษณะใสและวาวแบบ ตาตุ๊กแก รูปร่างและท่ายืน นกตัวผู้ที่สง่างามจะยืนเชิดหน้าจุกตั้งตรงคอสวย และมีฟอร์มที่ดูองอาจหน้าอกควรกลม และลำตัวดูสมบูรณ์ ปากต้องใหญ่และแข็งแรง ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้เปล่งเสียงได้ก้องกังวาน สร้อยคอ บัวเส้าเส้นสีดำที่ลากจากข้างหูลงมาถึงหน้าอกควรมีความชัดเจนหนาและดำสนิท การพิจารณาเลือกนกเข้าตำราในปัจจุบันมักใช้เพื่อการประกวดสวยงาม นางงามวงการนก มากกว่าการแข่งร้องเพียงอย่างเดียวหากคุณสนใจศึกษาเพิ่มเติมสามารถดูรายละเอียดมงคล นกกรงหัวจุกที่เข้าตาเซียน ระดับนกแข่งหรือนกเก่งในสนาม จะพิจารณาจากโครงสร้างที่สมดุลและความใจสู้เป็นหลัก ซึ่งลึกกว่าแค่ความสวยงามตามตำราทั่วไปครับ โดยมีจุดสังเกตสำคัญดังนี้ 1. ฟอร์มการยืนและการเคลื่อนไหว สไตล์เซียนมอง การวางตัว posturing เส้าเซียนจะมองนกที่ยืน นิ่งแต่ตื่นตัว นกเก่งจะยืนอกเชิดขนานกับคอนพองขนหน้าอกเล็กน้อยดูองอาจเหมือนสิงโต ความนิ่ง นกที่เข้าตาเซียนต้องไม่ตื่นตระหนกง่ายเมื่อเจอคนหรือนกตัวอื่น ในสนามแต่ต้องมีอาการริกสั่นปีกหรือส่งสัญญาณสู้ทันทีที่เห็นคู่แข่ง 2. ลักษณะส่วนหัวและดวงตา หน้าตาเจ้าปัญญา ตาตุ๊กแก ดวงตาต้องกลมโตใสวาวและเด่นออกมาจากเบ้าตาเซียนเชื่อว่านกที่มีดวงตาลักษณะนี้ จะเฉลียวฉลาดเรียนรู้ไวและมีใจสู้สูง จุกงอนเส้าต้องหนาตั้งแต่โคนและปลายโค้งงอไปข้างหน้าเล็กน้อย ทรงงอไปทางหน้าหมวก ซึ่งแสดงถึงพละกำลังและความคึกคะนอง 3. คุณภาพเสียง หัวใจของนกแข่ง พยางค์เสียง นกที่เซียนยอมรับต้องร้องได้หลายพยางค์ 4-7 พยางค์เสียง ต้องดังกังวานและใสสะอาดไม่พร่ามัว รูปร่างและท่ายืนของนกกรงหัวจุกที่ดีตามสไตล์เซียน และตำราโบราณจะเน้นความองอาจและสมดุลเพื่อบ่งบอกถึงพละกำลังและนิสัยใจสู้ครับ 1. ท่ายืน stance อกเชิดหลังขนาน นกที่ดีเวลายืนบนคอนต้องอกตั้งสง่างาม และลำตัวขนานไปกับคอนไม้ ไม่ยืนหลังค่อมหรือยืนต่ำเกินไป ขามั่นคง ขาต้องใหญ่และแข็งแรงเล็บยาวโค้งจับคอนได้แน่นสนิทแสดงถึงสุขภาพที่แข็งแรง ความนิ่งแต่ตื่นตัว ยืนนิ่งไม่วอกแวกแต่เมื่อเห็นนกตัวอื่น จะแสดงอาการริก หรือสั่นปีกตอบโต้ทันที 2. รูปร่าง body structure ทรง หน้าสิงโต หัวและใบหน้าต้องดูใหญ่แข็งแรงและดุดัน อกกลม chest เส้าหน้าอกควรมีลักษณะกลมโตและพองเล็กน้อยบ่งบอกถึงปอดที่แข็งแรงและเสียงที่ก้องกังวาน หางพัด ปลายหางต้องยาว และเรียงตัวซ้อนกันเป็นแนวเดียวไม่แตกแยกออกจากกัน ลักษณะรูปร่างและท่ายืนของนกกรงหัวจุกที่เข้าตาเซียน และถูกต้องตามตำราโบราณจะเน้นความสง่างามที่บ่งบอกถึงพลังเสียงและความใจสู้ ดังนี้ครับ 1. ท่ายืนที่สง่างาม posture ยืนเชิดหน้า erect posture เส้านกที่เก่ง ต้องยืนอกเชิด หลังขนานไปกับคอนไม้ ไม่ยืนหลังค่อมหรือเกาะคอนแบบตัวลีบ จุกตั้งตรง High crest เส้าจุกหรือหงอนบนหัว ต้องตั้งตรงยาวเรียวแหลมและเห็นได้ชัดเจนจากระยะไกล ขามั่นคง ขาต้องใหญ่แข็งแรงเกาะคอนแน่นดูมีพลังในการทรงตัว หางกด tuck tail เส้าท่ายืนที่เซียนนิยมคือปลายหางจะกดลงใต้คานไม้เล็กน้อย ซึ่งเป็นท่าทางของนกที่พร้อมจะแสดงพลังหรือริกตอบโต้อยู่เสมอ 2. รูปร่างที่สมบูรณ์ body shape ทรงมัดข้าวต้มหรือทรงกล้วยหอม ลำตัวต้องยาวได้สัดส่วน หน้าอกกลมโต chest พองสวยงามคล้ายหน้าสิงโตบ่งบอกถึงปอดที่แข็งแรงและเสียงร้องที่กังวาน หัวค่อนข้างโต ตามตำรา หน้าสิงโต หัวต้องมีขนาดใหญ่กว่าปกติเล็กน้อยดูฉลาดและดุดัน หางพัด fan tail เส้าปลายหางต้องยาวเรียงตัวซ้อนกันเป็นระเบียบในแนวเดียวไม่แตกกระจาย 3. ลักษณะเด่นอื่นๆ Key Features สร้อยคอ บัวเส้าเส้นสีดำที่พาดจากข้างหูลงมาต้องหนา และดำสนิทยิ่งสร้อยบัวหนา และลากลงมาจรดกัน ที่หน้าอกยิ่งดูมีบารมี ปากต้องใหญ่และหนาแข็งแรง ซึ่งเป็นลักษณะของนกที่เปล่งเสียงร้องได้ดังและยาวพยางค์รูปร่างและท่ายืนของนกกรงหัวจุกที่ดีตามสไตล์เซียน และตำราโบราณ จะเน้นความองอาจและสมดุลเพื่อบ่งบอกถึงพละกำลังและนิสัยใจสู้ครับ 1. ท่ายืน stance อกเชิดหลังขนาน นกที่ดีเวลายืนบนคอนต้องอกตั้งสง่างาม และลำตัวขนานไปกับคอนไม้ ไม่ยืนหลังค่อมหรือยืนต่ำเกินไป ขามั่นคง ขาต้องใหญ่และแข็งแรงเล็บยาวโค้งจับคอนได้แน่นสนิทแสดงถึงสุขภาพที่แข็งแรง ความนิ่งแต่ตื่นตัว ยืนนิ่งไม่วอกแวกแต่เมื่อเห็นนกตัวอื่น จะแสดงอาการ ริก หรือสั่นปีกตอบโต้ทันที 2. รูปร่าง body structure ทรง หน้าสิงโต หัวและใบหน้าต้องดูใหญ่แข็งแรงและดุดัน อกกลม chest เส้าหน้าอกควรมีลักษณะกลมโตและพองเล็กน้อยบ่งบอกถึงปอดที่แข็งแรงและเสียงที่ก้องกังวาน หางพัด ปลายหางต้องยาว และเรียงตัวซ้อนกันเป็นแนวเดียวไม่แตกแยกออกจากกัน ลักษณะรูปร่างและท่ายืนของนกกรงหัวจุกที่เข้าตาเซียน และถูกต้องตามตำราโบราณจะเน้นความสง่างามที่บ่งบอกถึงพลังเสียงและความใจสู้ ดังนี้ครับ 1. ท่ายืนที่สง่างาม posture ยืนเชิดหน้า erect posture เส้านกที่เก่ง ต้องยืนอกเชิด หลังขนานไปกับคอนไม้ ไม่ยืนหลังค่อมหรือเกาะคอนแบบตัวลีบ จุกตั้งตรง High Crest เส้าจุกหรือหงอนบนหัว ต้องตั้งตรงยาวเรียวแหลมและเห็นได้ชัดเจนจากระยะไกล ขามั่นคง ขาต้องใหญ่แข็งแรงเกาะคอนแน่นดูมีพลังในการทรงตัว หางกด Tuck Tail เส้าท่ายืนที่เซียนนิยมคือปลายหางจะกดลงใต้คานไม้เล็กน้อย ซึ่งเป็นท่าทางของนกที่พร้อมจะแสดงพลังหรือริกตอบโต้อยู่เสมอ 2. รูปร่างที่สมบูรณ์ Body Shape ทรงมัดข้าวต้มหรือทรงกล้วยหอม ลำตัวต้องยาวได้สัดส่วน หน้าอกกลมโต Chest พองสวยงามคล้ายหน้าสิงโตบ่งบอกถึงปอดที่แข็งแรงและเสียงร้องที่กังวาน หัวค่อนข้างโต ตามตำรา หน้าสิงโต หัวต้องมีขนาดใหญ่กว่าปกติเล็กน้อยดูฉลาดและดุดัน หางพัด Fan Tail เส้าปลายหางต้องยาวเรียงตัวซ้อนกันเป็นระเบียบในแนวเดียวไม่แตกกระจาย 3. ลักษณะเด่นอื่นๆ Key Features สร้อยคอ บัวเส้าเส้นสีดำที่พาดจากข้างหูลงมาต้องหนา และดำสนิทยิ่งสร้อยบัวหนา และลากลงมาจรดกัน ที่หน้าอกยิ่งดูมีบารมี ปากต้องใหญ่และหนาแข็งแรง ซึ่งเป็นลักษณะของนกที่เปล่งเสียงร้องได้ดังและยาวพยางค์